สวัสดีจ้า มาทักทายจ้า มาหยังว่าติมื้อนี้ ผลไม้จ้า ผลไม้ ต้นนี้ยังบ่ทันได้
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
เบิดอยู่ เลยอยากมาเก็บให้มันแล้วจ้า
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
แล้วเป็นบ่ส่ วงแม่มื้อนี้ละ เป็นอื้ออื้ออะอะ เป็นบ่
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
เป็นบ่ส่วง ก็เลยบอก อั่น พ่อ บ้านว่าเฒ่าข้อย เป็นบ่ส่วงซั้น
Whenever I see you, all I can think is my summer love.
ดอกข้อยเป็น กะอึกกะอักจั่งใดดอกมื้อนี้ซั้นดอกบอก
Been waiting for you, my love.
เลาเว้าสู่เลาฟัง บอกอาการให้เลาฟัง
My summer love, been waiting for you, my love.
เลาเลยว่า มานี่มา นี่ คันบ่ส่วงอีหลีสิเอาอันนี้ให้
I can't forget the day we met.
พะนะเอาหยังให้ว่าติ
You looked so fly in your red Corvette.
น้ำขิงจ้าน้ำ
Your hair, your look, your everything.
ขิงเย็นเย็นบัดห่ามันส่วงว่าซั้นเพิ่นว่า
When I see it all, I knew that you were mine.
ซิมเบิ่งกันน่ะมันสิส่วงบ่
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone.
เป็นสีส่วงส่วง จักหน่อยอยู่ตั่วล่ะจ้า
My summer love, been waiting for you, my love.
นี่ค่ะ ผลไม้เรา
Completely a fool, been waiting for you, my love.
ต้น เดียวนี่ก็กิน บ่เบิดเดะจ้า เพราะว่าอยู่ บ่หลายคนเนาะจ้ะเนาะ
Head over heels, I'm blinded by what I feel.
เอ้า ขอตัวเก็บ
My love is forever yours.
ผลไม้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเม้าท์มอยใหม่ เสียงจักจั่นเรไรมันร้อง เข้าป่าเด้อจ้ะ เข้าป่า เข้าป่าหาเบิ่งจักจั่น สะออนป่าบ้านเขาเจ้าเนาะจ้ะ เขาเจ้าอนุรักษ์ป่า อนุรักษ์ป่านะจ๊ะ จักจั่นเรไรมันร้องทั่วป่า วันนี้เราเข้าป่าเช่นเคยนะจ๊ะ เป็นคนป่าจ้า มาฟังเสียงจักจั่นนะจ๊ะ จักจั่นเรไรมันร้องค่ะ เป็นคนป่าเหมือนเดิม ถึงจะเป็นคนป่าแต่ก็หน้าตาดี
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you.